สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปวันนี้นะครับจะมาสอนท่อน Solo เพลงฉันคิดฐานะอะไรของพี่เสก Loso ครับเราไปดูกันครับเริ่มแรกนะครับ เราจะมาเล่นโน้ตตัว F นะครับที่สายสามช่องสิบก่อนหนึ่งทีนะครับ ต่อมานะครับดันสายครับ ซึ่งตรงนี้นะครับตำแหน่งดันสายเนี่ยจะสายสองช่องสิบสองนะครับหนึ่งเสียงเต็มนะครับแล้วเราจะมีการดันปุ๊บแล้วก็ผ่อนนิ้วนะครับแล้วก็ดันขึ้นอีก แบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ลงมา สายสองช่องสิบนะครับ เสร็จปุ๊บมาเล่นที่สายสามช่องสิบเอ็ดกับเก้านะครับ ประมาณสามรอบนะครับพอรอบสุดท้ายนะครับมันจะมีการเกี่ยวนะครับใช้นิ้วก้อยเนี่ยสายหนึ่งช่องสิบสองนะครับ ประมาณแบบนี้นะฮะ โอเคผมจะเล่นวรรคแรกทั้งหมดนะครับ อ่านี่คือวรรคแรกนะครับต่อมาวรรคที่สองนะมันจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับลองดูนะ อ่าทีเนี้ยวรรคที่สองอ่ะรอบที่สามจะเกี่ยวนิ้วก้อยแล้วนะครับ อ่าแล้วก็วรรคสี่เนี่ยมันจะมีการแช่นิ้วก้อยที่สายหนึ่งช่องสิบสองนะครับแล้วก็ดีดรัวตรงนี้สามที อ่าแล้วก็ดีดสับกันนะ อ่านะครับอันนี้คือวรรคที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นวรรคที่สองให้ดูนะครับ อ่านะครับอันนี้จะเป็นสองวรรคแรกนะส่วนใหญ่ก็จะเน้นเทคนิคการดันสายนะครับก็อย่าลืมว่าตำแหน่งที่ดันเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งเดิมก็คือสายสองช่องสิบสอง หนึ่งเสียงเต็มนั่นเองครับต่อมาครับ ตำแหน่งต่อมาเราจะดีดโน้ตละสองทีนะครับเริ่มที่สายหนึ่งช่องสิบกับเก้านะครับสายสองช่องสิบแล้วก็สายสามช่องสิบเอ็ดครับ ต่อมา สายสามนะครับสไลด์มาหาช่องสิบเอ็ดนะครับลงที่สายสองช่องสิบ ต่อมาสไลด์สายสามตำแหน่งเดิมนะครับ ลงสายสองช่องสิบกับสิบสองนะครับอ่าผมเล่นรวมนะ ต่อมานะครับเราจะเล่นวรรคที่ B minor pentatonic นะ อ่าตรงนี้คือวรรค pentatonic B minor ตรงนี้เลย ดูช้าๆนะครับ อีกรอบนึงครับ อ่าต่อมาครับ อ่าตรงนี้เราจะเล่นรัวดีดโน้ตหนึ่งนะฮะเราจะดีดสองทีนะครับแล้วก็เล่น sequence ตำแหน่งนะครับสายสองนะสิบ เก้า เจ็ด เก้า แล้วก็ห้า เจ็ดนะครับแล้วก็ สายสามช่องสี่แล้วก็ช่องหกเนี่ยดีดทีเดียวนะครับรวมกัน อ่ะต่อมานะครับจะเป็นการดีดรัวมือขวาละ ตำแหน่งนะครับก็คือสายหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับช่องห้า เจ็ด เก้า สิบ สิบสอง สิบสี่นะครับรัวถึงตรงนี้ แล้วก็สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้าเนี่ยดีดหนึ่งทีแล้วก็หยุดเสียงไว้นะ ดันสายหนึ่งเสียงเต็ม อ่า อ่ะก็จะเป็นอันจบท่อนโซโล่นะครับฉันคิดฐานะอะไรของพี่เสก Loso นะครับผมทวนใหม่ทั้งหมดนะ วรรคสองครับ อ่ะต่อมาครับ ต่อมาเลยนะ ต่อครับ อ่ะยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูครับ บ๊ายบายครับ